สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบนะครับ ความสว่างนะครับ ระหว่าง หัวโปรเจคเตอร์นะครับ แบบ 3 หัว ในหลอดเดียวนะครับ แล้วก็หัวโปรเจคเตอร์ LED นะครับของ Fortuner นะครับ คือ Fortuner เนี่ย เดิมๆเขาเนี่ย แสงเนี่ย ผมคิดว่าก็ถือว่าพอใช้ได้เลยแหละนะครับ ความสว่างของเขาความแสบตาความอะไรนะ ผมก็เลยขออนุญาตเอาหัวไฟของ Fortuner เนี่ยครับ มาเป็นเกณฑ์นะครับ เพื่อที่จะเปรียบเทียบว่า มันสว่างไหม นะครับ หัวโปรเจคเตอร์ที่เราซื้อมา แต่แน่นอนครับ ของใหม่ของที่พัฒนาแล้วนะครับ ก็ต้องดีกว่าของเก่า คลิปนี้ขออนุญาตเปรียบเทียบเป็นเกณฑ์ ความสว่างเป็นเกณฑ์แนวทางในการตัดสินใจว่าเพื่อนๆคิดว่าฉันซื้อหัวโปรเจคเตอร์ ของ Fortuner มาใส่นะครับ ของฉันไม่เอาดีกว่า ฉันเอาแบบนี้ดีกว่า ติดตั้งง่ายแล้วก็ความสว่างก็ถือว่า เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ดูก่อนนะครับ นี่คือของ Fortuner นะ เห็นไหมครับ มีระบบสูงต่ำในตัวนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยจะเปรียบเทียบเฉพาะต่ำอย่างเดียวแล้วกันเนาะ พัดลมระบายอากาศตัวใหญ่ด้านล่างนะครับ ดูดความร้อนจากซิงค์ลงมาในโคมนะครับ ไม่มีตัวใส่ข้างหลังนะครับ ตัวยึดฐานข้างหลังนะครับ ผมมองว่าเหมาะสำหรับรถที่มีโปรเจคเตอร์แต่ไม่มี เหมาะสำหรับรถโปรเจคเตอร์ อย่างเช่น Isuzu ปี 12 14 อะไรพวกเนี้ย ผมว่าใส่ง่ายนะ ส่วนตัวนี้ นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์สำเร็จรูปนะครับ เพื่อนๆคงได้เห็นแสงแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะคลิปนี้เราเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง ตัวนี้กับตัวนี้ดูซิว่าแสงจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ความสว่างนะครับ เหมือนกันนะครับ ผมจะไม่เปิดไฟสูงนะครับจะใช้เฉพาะไฟต่ำอย่างเดียวนะครับ นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า แสงของ LED นะครับโปรเจคเตอร์ LED ทั้ง 2 ตัวนี้แสงจะเป็นยังไง ผมขออนุญาตเกริ่นก่อนเลยว่า ผมจะไม่บอกนะว่าอะไรดีกว่าอะไรกัน เพื่อนๆผู้ชมดูเองตัดสินเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับจากแสงนะครับ ความคมของแสงความเข้มข้นของแสงของหัวโปรเจคเตอร์ ของ Fortuner ก่อนนะครับ จะเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าลำแสงของ LED โปรเจคเตอร์ของ Fortuner เนี่ย แสงเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ไปดูหน้าเลนส์ว่า มันรู้สึกยังไงบ้างเวลาเราดูจาก โทรศัพท์มือถือนะครับ นี่คือแสงนะครับของโปรเจคเตอร์นะครับ Fortuner นะครับ ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมเคยพูดแต่ต้นคลิปอะ แสงเขาเนี่ยก็ พอใช้ได้ถึงขนาดว่ามีคนบ่นกันเยอะแหละนะครับอ่ะ นี่ดู หน้าเลนส์นะครับ แสงประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ตัว จะปิดของ Fortuner ก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดไอตัวสีดำนะครับ ที่เป็น3หัวเนี่ยอันเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ตัวสีดำนะครับ ที่มี3หัวในตัวเดียว ในหัวเดียวนะครับ แฟนผมบอกว่าปกติ2หัวก็ครบไม่ได้แล้วนะครับ นี่ดันไป3หัวเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ เรื่องการแยงตานะครับ เดี๋ยวผมยกให้ดูนิดนึง เรื่องการแยงตาเห็นไหมครับ นี่พิจารณาให้เพื่อนเห็นชัดๆนะครับ จะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวผม จะเปิดของ Fortuner นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ ทับแสงดูนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดเจนว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เปิดของ Fortuner นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดตัวสีดำนะครับ ทับอีกทีหนึ่ง โอเค นี่ของ Fortuner นะครับ แล้วนี่จะเอาตัวสีดำทับ อ่ะ เดี๋ยวดูไฟข้างบนก่อน ด้านบนคือสีดำนะครับ ด้านล่างคือ Fortuner นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเอาลำแสงของตัวสีดำทับนะ เป็นยังไงบ้างครับได้เห็นลำแสงแล้วนะครับ ผมว่ามันยังไม่สะใจนะครับผมอยากให้เพื่อนๆ เห็นให้ชัดเจนไปเลย เดี๋ยวผมจะไปลองที่มืดๆนะครับที่โรงรถผม แล้วก็ทำอย่างเงี้ยเปิดของ Fortuner แล้วก็เปิดตัวนี้ทับอีกทีหนึ่งเราจะได้เห็นกันว่า มันเป็นยังไงเห็นกันชัดๆไปเลยไหนก็เปรียบเทียบกันแล้วนะครับเจตนานะไม่มีเจตนาว่าของใครดีกว่าใครอะไรยังไงนะเพียงแค่อยากให้เพื่อนๆเห็นว่า คุณชอบแบบไหน คุณก็ซื้อแบบนั้นนะครับ นี่คือเจตนาของผมนะไม่มีเจตนาจะขิงว่าอันนู้นดีกว่าอันนี้ดีกว่านะครับเข้าใจตรงกันนะไม่มาม่านะครับผมบอกไว้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่โรงรถเลยครับเดี๋ยวผม เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปดูแสงที่โรงรถเลย เดี๋ยวผมจะ ส่องแสงนะครับไปทางด้านนู้นที่มืดๆนะเหลือให้เพื่อนๆดูกันเอาเองนะครับ จะเริ่มจากหัวโปรเจคเตอร์ของ Fortuner ก่อนนะครับว่าความสว่างแสงที่ได้เป็นยังไงนะครับ หัวโปรเจคเตอร์ของ Fortuner นะครับ เห็นไหมครับนี่คือลำแสงท้องแสงนะครับ ของหัวโปรเจคเตอร์ของ Fortuner นะครับ เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหัวสีดำเนี่ยเล็งไปที่เดิมเลยนะครับ สักครู่นะครับ แล้วนี่คือหัวโปรเจคเตอร์นะครับ ของหัวสีดำนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู Fortuner อีกทีนะ นี่คือลำแสงของ Fortuner นะครับ ผมจะเอาหัวสีดำโปรเจคเตอร์สีดำนะครับเอาแสงมาทับของ Fortuner นะครับ ด้านบนนะครับคือหัวโปรเจคเตอร์สีดำนะครับ เดี๋ยวค่อยๆทับแสงลงมานะ เห็นไหม อันนี้ยังไม่ทับนะนี่หัวของ Fortuner นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น หัวไฟตัวโปรเจคเตอร์สีดำนะครับเป็นไฟต่ำทั้งคู่นะครับ อันนี้เป็นหัวโปรเจคเตอร์ ตัวสีดำนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาแสงของ Fortuner นะครับมาทับลงดูนะ ว่าจะสามารถทับได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหม ก็โอเคนะเพื่อนๆคงได้เห็นกันแล้วนะครับว่าหัวโปรเจคเตอร์ LED นะครับของ Fortuner กับหัวโปรเจคเตอร์นะครับแบบมี3หัวในหัวเดียวนะครับเป็นไฟต่ำด้วยกันทั้งคู่นะเห็นความเข้มข้นของแสงเห็นท้องแสงเห็นการทับแสงอะไรแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ตัดสินใจเอาเองนะครับว่าเราจะเลือกซื้อแบบไหนอะไรยังไงนะครับ สำหรับคลิปเปรียบเทียบนะครับหัวโปรเจคเตอร์ Fortuner แล้วก็ ตัวนี้ตัวสีดำเนี่ยนะครับผมก็เรียกไม่ถูกจริง <laughs> คงจะมีประโยชน์นะครับให้เพื่อนๆนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับสามารถที่จะนำแนวทางนะครับในการเปรียบเทียบนะครับรูปร่างหน้าตาและแสงนะครับ ไป ช่วยในการตัดสินใจนะครับซื้อหัวโปรเจคเตอร์มาใส่รถเราได้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับถ้าผมมีความสามารถที่จะทำได้มีอุปกรณ์ที่จะทำได้ ผมก็จะทำให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ